ฮัลโหล สวัสดีค่ะ Guten Tag สวัสดีค่ะ เห็นชัดเนาะ อัน ทำความสะอาดบ้านค่ะ มาถึงแล้ว อัน เพิ่นเฮ็ดงานอยู่ในบ้านก็ใช้เครื่องดูดฝุ่นบ่ได้ ก็เลยมาตัดแต่ง มาแต่งต้นไม้ต่อค่ะ ดึง ดึงไอ้ใบที่ตายแล้วค่ะ ออก อันนี้ดึงออกแล้ว อืม เฮ็ด เฮ็ดต่อค่ะ อันจะเว้าถึง ตอนผ่านตม.เนาะ มาแชร์ประสบการณ์ให้ฟังค่ะ มื้อวานนะคะ มาแชร์ว่า เจอ ตม.เพิ่นถามอิหยังแหน่ค่ะ มาถึงสนามบินแฟรงเฟิร์ตนะคะ คำถาม พอเราไปถึงปุ๊บเราก็ยื่นเอกสารมีพาสปอร์ต แล้วก็ใบ ใบเชิญ ใบการันตีค่ะ ใบประกันสุขภาพเนี่ยค่ะ แล้วก็ถ้าเรามีตั๋วนะคะ เรา book ตั๋วทางอินเทอร์เน็ต พอเราปริ้นไปเราก็ส่งให้เขาไปเบิดเลยค่ะ จากนั้นเขาก็แนมหน้าเราเขาก็ถามว่า Speak du Deutsch เว้าภาษาเยอรมันได้บ่เพิ่นว่า เอ้า อันเราก็แปลกใจหน่อยหนึ่ง เพราะว่าผู้หญิงก่อนหน้านี้ อั่น เป็นคนจีนน่ะค่ะ เขาเว้าภาษาอังกฤษกัน เขาเห็นเขาสื่อสารภาษาอังกฤษ พอมาถึงเราเขาคือถามเราว่าเว้าภาษาเยอรมันได้บ่ <laughs> หรือว่าเขาเห็นเราเดินทางบ่อยบ่อย เขาก็เลยบอกว่า ตอบว่า Ein bisschen แล้วเขาก็ถามว่า Wohin gehst du ประมาณนี้แหละ Wohin เขาก็ เราก็บอกว่า บ้านเราอยู่ เอ่อ หม้องที่เราจะมาอยู่ เราก็บอกไป แล้วก็ เราก็บอกไปแล้วก็บอกว่าอยู่กับ my Freund อ่า in Darmstadt mit my Freund ทีนี้เขาก็ถามต่อว่า แฟนคุณคือใคร Wie heißt deine dein Freund ดีที่ข้อยฟังออก ข้อยก็บอกชื่อบอกนามสกุลแฟน แล้วก็ บอกต่อว่า Er er ist Deutscher Mann เขาเป็นคนเยอรมัน ว่าจั่งซี้ก็พอรู้เรื่องเนาะ แล้วเขาก็ถามว่า จะอยู่โดนปานใด เราก็ตอบไป ภาษาเยอรมันก็บ่ยากเนาะ เพราะว่าเราผ่าน เอ หนึ่ง มาแล้ว ค่ะ เบิ่งเด้อ เก็บใบเสียออก อืม แล้วก็ เขาก็บอกว่ามาอยู่จักมื้อ ถาม เขาก็ถามว่า มาอยู่จักมื้อ ถามเป็นภาษาเยอรมัน ดีที่เราฟังออกอีก <laughs> Wie lange bleiben bleiben ประมาณนี้แหละ ทวนคำถามเขาก็บ่ได้ บ่เป็นอีก แต่ว่าฟังน่ะฟังออก เว้าน่ะเว้ายากค่ะ ก็บอกว่าเก้าสิบมื้อ อ่า กลับมื้อใด ปรากฏว่าในพาสปอร์ตในวีซาอายุมันจะยาวกว่าเก้าสิบมื้อ ตอนนั้นนี่คือกันค่ะ เพราะว่ามีพี่คนหนึ่งบอกว่าได้วีซ่าคือกัน แต่ว่าในวีซ่าน่ะให้เรามากกว่าเก้าสิบมื้อ เราก็บอกเขาไปว่าเรากลับมื้อใด เพราะว่าจะเบิ่งในวีซ่าบ่ได้ เพราะวีซ่ามันมากกว่าเก้าสิบมื้อ เราก็บอกไป Am ersten June เอ่อ Juli Juli am ersten วันที่หนึ่ง Juni ประมาณนี้แค่นี้ แล้วเขาก็ปั๊มตาให้ ถามเท่านี้ค่ะ ปั๊มตาให้ แล้วก็ เอ่อ เขาก็บอกว่าหยังนะ โชคดีนะ ภาษาเยอรมันว่าจั่งใด แล้วก็ Tschüss เขา Tschüss เขา เขาเว้า Tschüss เราก็ Tschüss แล้วก็ย่างออกมา รู้สึก รู้สึกดีหน่อยหนึ่งค่ะ เออ ภาษาเยอรมันก็มีประโยชน์ ใช้ใช้ ไปเฮ็ดต้นไม้ต่อ เอ้า อ๋อ ใบตาย ใบนี้ก็ตาย จั่งซี้ค่ะ ดึงออก แล้วแต่ง มันมืดเนาะ โอเคค่ะ เฮ็ดงานบ้านต่อ ค่ะ รู้สึกร้อนแล้วค่ะ มื้อนี้อากาศดีค่ะ แทรม รถไฟใกล้บ้าน อากาศดีอยู่ค่ะ เพิ่นเฮ็ดงานอยู่ต้องเงียบเงียบค่ะ ใช้ อั่น เครื่องดูดฝุ่นตอนนี้ก็บ่ได้ เพิ่นกำลังเว้าอยู่
Yeah, so later I have to call you
บายบาย สวัสดี ค่ะ
I hope some
พ้อกันใหม่นะคะ